ครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับเราจะมาชม ความสวยงามของเนื้อเงินเหรียญแอปเปิ้ล หลวงปู่พัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนนะครับ ศิษย์รุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เหรียญแอปเปิ้ลเสาห้านี้ ข้อสังเกตของเนื้อเงินนะครับ ตรง ห่วงของเนื้อเงินนะครับจะตอกคำว่าพอพานนะเพื่อนๆ นี่ครับจะตอกคำว่าพอพาน ทุกเหรียญนะครับทุกเนื้อจะตอกคำว่าพอพานทั้งหมดครับนี่คือเนื้อเงินทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผมได้ตามไป ตามเช่านะครับตามหาเช่าซื้อมาเก็บ เพื่อที่จะมาให้เพื่อนๆได้ ชมความสวยงามของเนื้อเงินกันนะครับว่า นี่นะครับ เนื้อเงินของเหรียญแอปเปิลเสาห้านี่นะครับจะสร้าง อยู่ด้วยกันทั้งหมด4พิมพ์นะ5แบบนะครับจะมีเนื้อเงินลงยา5แบบ นี่นะครับ เนื้อเงินลงยาขอบน้ำเงินนะครับสร้าง250อย่างละ250เนื้อเงินลงยาน้ำเงินขอบแดงครับ ผมตามหามาเก็บมาได้4แบบ1 2 3 1 2 3 4 4แบบนะครับ ยังขาดอีกแบบหนึ่งนะครับ เนื้อนี้คือเนื้อนวะ เนื้อนวะก็จะตอกพอพานนะครับ จะไม่เหมือนรุ่นเจริญพรล่างถ้าเป็นรุ่นเจริญพรล่างนวะจะต้องตอกเป็นน้อหนูตรงห่วงใช่ไหมครับ แต่ตัวเหรียญแอปเปิลเสาห้าของหลวงปู่พัฒน์นะครับ อันนี้คือเนื้อนวะนะครับนี่ จะมีความสวยงามมากครับเข้มขลัง ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เช่าบูชาพระจากผม จะให้ผมเลี่ยมเก็บผิวให้ไปเลยก็ได้นะครับ ผมคิดค่าเลี่ยม100 บาท ดูครับดูความสวยงามของเนื้อนวะ จะมีความคมชัดมากเลยครับยิ่งวันเวลานะครับ ยิ่งเปลี่ยนไปเนี่ยนวะในเนื้อนวะเนี่ยจะกลายไปเปลี่ยนสี อันนี้คือเนื้อนวะ เนื้อเงินลงยาม่วงขอบดำ เนื้อเงินจะมีความคมชัดมากกว่าเนื้อธรรมดานะครับผมคิดว่านะ เพราะว่าเนื้อเงินเนี่ยจะมีความอ่อนตัวนะครับเวลาปั๊มไปเนี่ยจะ เส้นเล็กๆนะครับจะติดคมมากครับ เนี่ย ความคมของเส้นครับความลึกของพิมพ์ ครับเนื้อเงิน แบบนี้ตัวแบบนี้จะมีให้กับคนที่ บูชายกลังเท่านั้นนะครับหรือตามศูนย์พระ เขาจะมียกลังนะตัวนี้ก็จะเป็นแถม รายการยกลังมา จะไม่ได้อยู่ในรายการลุ้นนะครับสีแบบนี้ สีที่อยู่ในรายการลุ้นคือจะเป็นสีนี้แบบสีพวกนี้ครับนี่ผมตามไล่เช่ามานะครับ ผมจะให้ดูความคมชัดของเนื้อเงินเหรียญแอปเปิลเสาห้าครับว่าน่าสะสมมากน้อยเพียงใดนะครับนี่ แต่สำหรับตัวผมแล้วผมชอบรุ่นนี้มากเลยครับเพราะว่าเป็น วันปลุกเสก เป็นวันที่5ธันวาคมนะครับเป็นวันพ่อด้วยซ้ำเป็นวันเสาร์ด้วยเป็นวันเสาร์5แล้วก็ปลุกเสกถึง6วาระ เหรียญแอปเปิลเนี่ย ปลุกเสกถึง6วาระทำให้มีความเข้มขลังมากนะครับ อันนี้เหรียญที่ผมคล้องประจำ เหรียญนี้นี่ ดูความสวยงามของเหรียญครับ งานลงยาจะไม่มีการเกินไม่มีเส้นเกินนะครับนี่เป็นน้ำนะครับลงยาเขาสวยมาก ความคมชัดนะครับลูกตาหลวงปู่เนี่ยคมมากครับ รอยเหี่ยวย่นนะครับมีหมดครับ ถือว่าสร้างมาได้ดีมากครับรุ่นนี้คมกริบแล้วถ้าใคร ไม่เก็บสะสมรุ่นนี้นี่โอ้โหผมก็ แล้ว เริ่มเก่าแล้วนะครับเป็น ปี สร้างเมื่อปี 2563 นะครับนี่ได้ปีหนึ่งแล้วนะครับความเก่า คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับก็คืออยากจะเอาเนื้อเงินมา ให้เพื่อนๆได้ชมดูกันว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับนี่ พวกนี้เหรียญเนื้อนี้จะอยู่ในรายการรุ่นเนื้อนะครับในลังเนี่ยรายการรุ่นเนื้อถ้าใครไปเปิดเจอเนี่ยก็ เอามาขายให้ผมได้นะครับนี่ ผมเช่าครับ สวยงามมากครับ ผมจะตามหาอีกแบบหนึ่งคือไม่เจอนะครับจะเป็น ลักษณะ อีกแบบหนึ่งจะต้องเป็น ด้านในจะต้องเป็นสีแดงนะครับแล้วขอบด้านนอกจะเป็นสีน้ำเงินจะกลับกันผมยังตามหาไม่เจอนะครับ ความสวยงามของเนื้อเงินแบบต่างๆ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็ตามหาเนื้อนี้นะครับนี่ เนื้อเงินหน้าทองคำนะครับ สร้างเพียงแค่9เหรียญเองเนี่ยสร้างน้อยมากเลย รุ่นนี้ แล้วก็ เนื้อนวะหน้ากากทองคำนะครับโอ้โหถ้าใครเจอนะครับ สุดยอดไปเลยครับเนี่ยผมอยากได้มากเลยแต่ผมยังหาไม่เจอนะครับไม่มีใครเอามาขายผมเลย คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะมารีวิวเหรียญอะไรก็คอยติดตามรับชมกันอีกนะครับแต่คิดว่าคงจะเป็น ต้องรอไปถึงเจริญพรกลางนะครับเพราะว่าผมก็มีเจริญพรกลางหนึ่งหลังนะครับแต่ว่าไม่รู้จะปลุกเสกวันไหนนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็ จะสะสมบูชาเหรียญแอปเปิลก็แอดเข้ามาที่ไลน์ผมโดยตรงนะครับ ไม่ต้องรอให้ผมเพิ่มเป็นเพื่อน คือพิมพ์ทักเข้ามาได้เลยว่าต้องการเหรียญรุ่นแอปเปิลหรือว่ารุ่นอะไรครับ พิมพ์เข้ามาทักเข้ามาพูดคุยหรือว่าจะโทรเข้ามา สอบถามกับผมโดยตรงได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ